ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ มหาวิทยาลัยรามคำแหงตั้งอยู่ที่ สองศูนย์แปดหก ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองสี่สอง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สามหนึ่งศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หมายเลขโทรสาร ศูนย์สอง สามหนึ่งศูนย์ แปดศูนย์สองสอง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ตราสัญลักษณ์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงอัจฉริยภาพทางด้านการปกครอง เศรษฐกิจ ศาสนา และศิลปวิทยาต่างๆ ที่สำคัญยิ่งคือ พระองค์ได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ปรัชญานะคะ ส่งเสริมความเสมอภาคทางการศึกษา ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม ปณิธาน พัฒนามหาวิทยาลัยรามคำแหงให้เป็นแหล่งวิทยาการแบบตลาด วิชาควบคู่แบบจำกัดจำนวน มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม และจิตสำนึกในความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ วิสัยทัศน์นะคะ มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นสถาบันหลักที่มุ่งขยายโอกาสทางการศึกษา เพื่อพัฒนาคนให้พัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ค่านิยมองค์การ ซื่อสัตย์ จริงใจ โปร่งใส ยุติธรรม และภักดีต่อองค์กรค่ะ พันธกิจ หนึ่ง สนับสนุนและส่งเสริมกระจายโอกาสความเสมอภาคและความเป็นธรรมทางการศึกษาหลากหลายรูปแบบ สอง สนับสนุนและส่งเสริมการวิจัยและพัฒนางานสร้างสรรค์เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ สาม สนับสนุนและส่งเสริมการบริการทางวิชาการแก่สังคม แก่ประชาชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น สี่ สนับสนุนและส่งเสริมการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ห้า สนับสนุนและพัฒนาทักษะเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในประชาคมอาเซียน หก ส่งเสริมและพัฒนาการบริหารจัดการตามแนวทางของการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี เจ็ด สนับสนุนและส่งเสริมการให้ความรู้และบริการทางด้านสุขภาพแก่สังคม คำขวัญประจำมหาวิทยาลัย สร้างความรู้สู่สากล สร้างคนคู่คุณธรรม ต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยนะคะ ต้นสุพรรณิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานต้นสุพรรณิกาเป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัย ขณะนี้ปลูกไว้บริเวณหน้าอาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สีประจำสถาบันได้แก่สีน้ำเงินและสีทองค่ะ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สืบพงษ์ปราบใหญ่ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง หลักสูตรที่เปิดสอนนะคะ ได้แก่ คณะนิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ คณะสื่อสารมวลชน คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะทัศนมาตรศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ จังหวัดสุโขทัย คณะบริหารธุรกิจ จังหวัดสุโขทัยค่ะ